อะไร
ห้องกันได้
อ๋อ
พูดภาษาอะไร
เข้าใจแล้ว
คุยภาษาจีนไง
โอ้เก่งจังอ่ะ
จริงเหรอป้าพร
ใช่
พูดแบบว่าเป็น
ภาษาหินกลางกันได้
พูดภาษาเขียนหรือภาษาพูด
ภาษาพูด
ป้าพรพูดเช่นจังช่องชิงช่องลิงชงเลย
พูดเลย อ๋อเหมือน
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนโทรไลน์เหรอพี่พร
โทรไลน์เหมือนกันเลยวีแชทวอทแอป
แต่มาเรียนมันชอบเล่นวีแชทไงพวกเราชอบเล่นไลน์ไง
ลองจำสิ ทำท่าดีเลยทำมาทำแมงปุ๊บ ป้าพรอีกนิดนึงนะ
นิดนึงเนาะแต่พอกระโดดแล้วมันชอบเบี้ยว
เอวชอบเบี้ยวใช่ไหม
หัวเริ่มโต
อาจารย์เห็นแล้วปลายนิ้วมือป้าพรเกร็ง เก่งใช่ไหม
ไม่ที่จริงเราจะอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอกระโดดมันก็จะมาแบบ
กลัวหัวทิ่มไง
ถ้าเกิดโดนปุ๊บจะทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ปลายนิ้วมือ
อ๋ออ๋อ
แล้ว เข้าใจยัง
อ๋อ
มา
เดี๋ยวนะมันชอบเลื่อน
ไกล
คือ
ทำไมแกจำไม่ได้ลูก
ไปหน่อยไหมไกลไปหน่อยไหม
ใช่นะกระโดดมาหน้านี่ลำบากมาก
พี่ไกลไปหน่อยไหมหมายถึงตัว
ลำบากอ่ะ
พี่อะไกลไปหน่อยไหม
ถ้าทำถูกท่ามันลำบากมาก
ดูคุณตุ้ง
เห็นไหม
เห็นไหมแกพอเราแกจ้ำเนี่ยน้ำหนักมือของแกจะมาทางปลายนิ้วมือใช่ไหมเพื่อที่จะให้สูงขึ้นแล้วมาวางปลายเท้ามา
เออ เริ่มได้แล้วแต่ว่าไม่ถูก
เห็นไหมคุณเมื่อกี้คุณตุ้งทำดีมากเพราะน้ำหนักจ้ำไป จ้ำกลับมา
เดี๋ยวนะ
ใช่ ดันหัวไหล่ลงต่ำแล้วจ้ำจะได้มีแรงชกอย่างนั้นเลย
แรง ก็แรงโชกก็นี่
เห็นไหมคะดูปลายนิ้วมือ เริ่มกันได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
มาพนมมือกลางอก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ โอ้
โอ
วันเดกุนัมจรนังวันเด
วันเดกุณังจรณังวันเด
สังสสิตาวามาสุขาวโมเท
สังสสิกาวามาสุขาวโมเท
เยเสเยเสสังสสิกายามาเน
เยเสเยเสสังสสิกายามาเน
สัมสารหาลาหาลาโมหะชันติ
สังสาหาราหาราโมหะชันติ
อาปาปูชาการัง
อาปาปูชากาลัง
สังสัจจกลาสิทารินัง
สังสจักราสิทารินัง
สาหัสศิลสัมเสตัม
สาหัสศิลสัมเสตัง
ปนมามีปตัญจลิง
ปนามามีปตัญจลิงโอ
โอ วางแขนข้างลำตัว สุริยะนมัสการเอ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจับแป๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิกทับจำพร้อมยืดแขนหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือ พนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจับแป๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือ พนมสูง หายใจออก วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือ พนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจับแป๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือประนมสู่ หายใจออกวางแขนข้างลำตัวใส่กระดาษ หายใจเข้างอเข่า วาดมือ พนมสู่ หายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกย้ำแป๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วีระพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วีรพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้างอเข่า วาดมือประนมสูง หายใจออก วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้างอเข่า วาดมือ ประนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกย้ำแม่ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วีระพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุรังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรพัตตสนะ หายใจออก งอศอก จตุรังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสอง นับสาม และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะ หายใจออก วางหน้าผากชิดกัน หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วางแขนข้างลำตัวรับไว้หายใจเข้างอเข่า วาดมือ พนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดกัน หายใจเข้ายืดแขนหลังส่วนล่างหายใจออกจันแม่ จตุรังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรพัตตสุนะ หายใจออก งอศอก จตุรังคะ หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าระหว่ พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่นักตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุรังคา หายใจเข้า สุนัขแมว หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกจัม พร้อมยืดแขนลงส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากที่พื้น หายใจเข้าออก วาดมือพนมสูง หายใจออก วางแขนข้างลำตัวเทกเบดูมืออาจารย์
โอ้ยเหงื่อเข้าตา
เหงื่อเยอะมากเลย
นักเรียนน่ารักมากตรงไหนวะ
เข้าตาเลย
ตรงสุริยนมัสการพื้นฐานทรมานไงก็ทนจนจบ และไม่มีใครกล้ายื่นกระทู้กลางดึกนะเพราะรู้คืออะไรใช่ไหม รู้ว่ามันต้องจบแค่ไหน
เหงื่อเข้าตา
มันต้องจบแค่ไหน
แสบหลับตาตลอดเวลาเลย
พี่สุก็ใส่นะสิคะที่คาด
เออแล้วเราจะซื้อที่คาดมา
มันแถมมานี่ก็มันแถมมาให้ไม่ใช่เหรอ
ในเสื้อไง
มันเส้นเดียวมันเอาอยู่เหรอ
เอาอยู่มันซับเหงื่อไง
เอาอยู่
เออมันซับเหงื่อ
คะ ใช่
อาจารย์จะซื้อเลยของไนกี้นะ380มี3อัน
ว่าจะซื้อแผ่นแค่นี้ไง
อ่าฮะ มัน
นี่
แต่นี่มัน
ใหญ่ไป
ลอง
อยู่นิดเดียว
มันใหญ่ไป
ฮะ
ใหญ่ไปเนาะ
ฮะ
มันอยู่
อยู่ใช่ไหมเส้นแค่นั้นอยู่เหรอ
แต่เราไม่คาดเองนะ
แม่เขาทำ
อยู่
เกรงใจ
มาเพื่อนี้โดยตรง
นึกว่าคาดสวยๆไง
ไม่มันอยู่มันเอาเหงื่อใช่
อยู่เหรอ
อาจารย์เวลาสั่งใน Lazada พี่
มันเข้าตาแสบตามากเลย
เป็นของไนกี้ราคา550แล้ว308มี3 ชิ้น
ไม่ไปซื้อชุดนี้มันก็แถมไง
มันให้อันนี้ให้เออ
เหรอ
ใช่มันตามชุดเลยไง
มาตามไงตามสีไง
สีตามชุดเลยแต่พวกเราไม่คาดเอง
เราไม่คาดเองไงเราก็นึกว่ามันเอาไม่อยู่ไงเห็นเส้นปี๊ดนึงอ่ะ
เอาอยู่ก็มันซับเหงื่อเหงื่อตกมาก็ติดแล้ว
เออ
วันนี้เหงื่อเยอะเนาะ
ไง
เยอะ
ป้าพร
เหงื่อเข้าตา
ดูประสาทปลายนิ้วมือของ
เนี่ยติ๋งติ๋งติ๋งไง
เออนั่นสินั่นสิมันทำไม่ได้เออ
จานดูประสาทปลายนิ้วมือของจาน สมมติตามองต่ำวางมือเกร็งพี่จะ jump back ใช่ไหมพอจัมมาด้านหน้าพี่กระดกอุ้งมือ ใช่ไหมคะกระดกอุ้งมือพอวางเท้าปุ๊บอุ้งมือก็ระนาบ
มันเจ็บ
มัน
เจ็บใช่ไหม
เจ็บที่เจ็บ
ไม่ใช่
พ่อสุเคยทำไหม
มันจะเกร็งอ่ะอาจารย์พูด
เหนื่อย
เกรงเหรอ
ถูกเลยพี่จะเกร็งเอาไว้
พูดถึงไหมจะเก่งเอาไว้แล้วพี่จะเจ็บไงมันผิดมันผิด
เออเออ ผิดธรรมชาติ
ผิดไปพี่จะเก่งอย่างเงี้ยแกจะเก่งอย่างเงี้ยพ่อสุ
เออเออคือให้แน่นไง
ให้แน่นไว้เพราะแกจะจิกแกกลัวลื่นถลายไงใช่แล้วมันไม่ดีเพราะเห็นไหม
เออ กลัวลื่นถลา ใช่ เออ
มันไม่ขึ้นไงของพี่ไงมันเจ็บมันเจ็บไง
อะยังไง เหรอ
มันเคยเป็นนิ้วล็อกแล้วมันเจ็บไง
นี่คุณตุ้มยังใช้ปลายประสาทมือเก่งไงมาเรียกอาจารย์สังเกตอ่ะมาผ่อนทำไป
เออคิดว่า
มันไม่สัมผัส
มันไม่ใช่พรมันต้องอยู่อย่างนี้ไงขึ้นมาอย่างนี้
มันไม่สัมผัสไง
อ่ะใช่นิดหน่อย
ของเราไม่ขึ้นไงแข็งไง
เล็กน้อยแต่ไม่ใช่เยอะ
แล้วเจ็บอ่ะ เจ็บแต่ว่ารู้สึกว่าเจ็บของพี่
ใช่ไหมเอามา แกได้ดีขึ้น
อืม
แต่จำไม่ไกลอ่ะ
ไม่เอาจะเป็นคนจำไม่สูง
จำไม่ไกล
จำไม่สูง
โชคไม่ดี โชคไม่ดีพวกเราโชคไม่ดี
โชคไม่ดี เป็นคนกระโดด
แต่ ถ้าถอยจับแบ็คโอเค
ข้ามยางมาตั้งแต่เด็ก
คุณตุ้งนี่นะ
เลย
จะเตี้ย
คุณตุ้งนี่พี่สุนันท์เรื่องจำถือว่านี่
เออ
สุดยอดอยู่แล้วอีก3คนเท่ากัน
จำไม่
ไปไม่ได้ไง
หนักตูดนะมันเหรอ
ไม่เราไม่ถูกวิธี
ไม่เกี่ยวที่ก้นหรอกเนาะ
มันไม่เกี่ยวเราไม่ถูกวิธี ถ้าเราถูกวิธีมันก็ไปไง
มา
มันกลัวอะไร
ที่มือแกแน่เลยนะ
ไหนพี่ปอลองดูมือพี่เป็นยังไงนะ
มันยังไงมันก็ไม่ได้เลยนะ
กลางนี้ ของพี่ถ้าอย่างนี้อาจารย์
มันก็ต้อง balance กันนะ
ได้แค่เนี้ยมันไม่เคยถึง
อ่ะดู
ไป
คุณต้องโอเคเลยนะ อ่ะ
ตุ้มเก่ง เบาๆมาเลย
เขาแข็งแรงไง
อืม
ใช่ เมื่อก่อนคุณตุ้งไม่ใช่หน้าผากแกไม่ใช่แข็งแรงอย่างนี้สิ
หัวเนอะ
ก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเมื่อก่อนมันจะต้องแบบขยบมืออาจารย์บอกทำไมต้องขยบมือเอาไม่ขยบมือก็ตุ้งสิอะไรประมาณ
ได้แหละแค่นี้อาจารย์เอ้ย มันไม่ถึง
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้ค่ะอาจารย์
นี้แหละ เออใช่
ได้โอเคได้แค่นี้แล้วอาจารย์
พี่สุก็ไม่โชก ใช่
จะบอกอาจารย์ว่าก็มันไม่ได้จะจำไม่ได้
พี่สุก็ไม่มีโชคนะ
มีโชค
แต่ตอนนี้
พี่สุก็ไม่ได้โชคนะ
เออ
เอามาอยู่ด้านล่าง
พี่สุก็ไม่โชค
อ่ะคุณตุ้งลองจ้ำถอยหลังนางงอเข่าให้สุดจ้ำ
ได้แล้ว เนี่ย
ถ้าไม่โชคนั่นเหมือนพี่สุมันจำได้
อ่ะแล้วถ้าจ้ำจตุลังคะเลยล่ะคุณตุ้ง
เราชกไม่ได้เราเจ็บหลัง
อ่ะจ้ำมา
เราเจ็บหลัง
อาจารย์ให้จ้ำจตุลังคะเลย จ้ำจตุลังคะเลยนะไม่ต้องมา plank pose ฟังนะ จ้ำเห็นไหมดูคุณตุ้งใช้ประสาทที่ปลายนิ้วมือแกจะใช้ปลายนิ้วมือก่อน เข้าใจไหมแล้วพอแกจ้ำปุ๊บแกจะเอาอุ้งมือละหน้าไปในขณะเดียวกันน่ะ อ่ะคุณตุ้งจำมาดูสังเกตประสาทปลายนิ้วมือแกจ้ำเห็นไหมคะ ไม่เป็นไรแล้วจากนั้นนิ้วมือแกเนี่ยจะแข็งแรง
เพราะทำไม่ได้ไงเจ็บไง
เจ็บว่าก็ทำไง
ไม่มันธรรมชาติคือเป็นธรรมชาติ
ก็ทำไม่ได้ไง มันแล้วแต่ความสามารถของคน
ทำได้แล้วแต่ความสามารถของใครเออ
แล้วแต่ใค
ใช่มันก็แล้ว
รจะฟังเสียงร่างกายของตัวเองออกมาลักษณะไหน
แต่ใคร เนี่ยก็เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนพี่ก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เนี่ยนะ
พี่สวงจำได้จะสังเกตปลายนิ้วมือให้
อ่า
อ่ะจริงๆแล้วพระสุก็ทำได้ดีเลยล่ะ
แต่ว่าเวลาถอยกลับอะมันไม่ได้ไงอาจารย์
ถอยกลับถอยกลับอาจารย์จะดูที่ปลายนิ้วมือพี่อยู่ไง
เดี๋ยว เอาใหม่ก่อน เดี๋ยวเอาให้มันเป็นกิจลักษณะ
อ่ะ jump back จตุลังคะเลยนะไม่ต้อง plank pose
โอเค
เอาให้เต็มที่อ่ะ เยี่ยม โอเค upward dog down dog ทีนี้ตั้งท่าให้ดีจะต้องจำแล้วใช่ค่ะเดิน จำท่าพนมมือกลางอก นะครับเราจะจำหายใจเข้าจำ again more โอเค หายใจเข้าจำและหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเกตหน้าท้องพับตัวลงไป วัน ครั้งที่หายใจออกผลักกระดูกสันหลังไป ใช่ Two three four and five หายใจเข้าเข่าตึงศอกตึงและหายใจออกพาดาสนะ ต่อไปลึกๆนะคะเหยียบลึกๆหายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออก One two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก and jump โอเคดีตรงหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจัมพลิกตัวกลับไปเยี่ยมเลยและหายใจออกวิโรนาสนะ ใช่แล้วนะ บีบลำตัวด้านข้าง ใช่ one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก one two three four and หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก ดี วางแขนไกลตัว one two three four and five หายใจเข้า ดันลำตัวขึ้น และหายใจออก another side ค่ะ one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออก and jump หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจัมพลิกตัวกลับไป และหายใจออก one two three four and five หายใจเข้า ดันลำตัวขึ้น และหายใจออก One, two, three, four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก บี One, two, three, four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก One, two, three, four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจำกลับไป และหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออก ปิดปลายเท้า15 องศา หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกพับตัวลงไป One, two, three, four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกบีบ หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออก One, two, three, four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง และหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้ง ยกอกเปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามองไปหายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป One, two, three, four and And five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกอิสระลงหายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออกพับตัวลงมา หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออกพับตัวลงมา One two three four and five หายใจเข้าดันตัว หายใจออก and jump บาโชทิกาสนะนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้อง หายใจเข้าจำค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้ง ยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป One two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมาพลิกข้อเท้ากลับมา และหายใจออก One two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออก and jump พนมมือกลางอกจากนั้นนมัสเตวางแขนข้างลำตัวโอเค เยี่ยม